โอ้ย โพดโพไงกุ้มๆ พี่น้อง สำบายดีพี่น้อง สำบายดีลุงป้าน้าอาสุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อน ว้าย อุ้ย ลูกไผนี่ กับกล้วยกับปลา อุ้ย ข่อยซังเจ้า แดดขึ้นละ แดดขึ้นซั่น ตะเว็นขึ้น เข้าทางใด น้องมอส คือเปิดค่อยแท้น้ำนี่ โอ้ย หมากกะทันปีนี้เฮาบ่ได้มากินพี่น้องเอ้ย บ่แม่นมันบ่มีได๋ นี่มาแล้วนะ อันสวนอาวมาเฮ็ดใหม่เด้อนี่ ทางนี้นะ ย่านแบ้ย่านหยังเข้า โอ้ย แบ้มันเข้าได้คือเก่าแล้วเนาะ เข้าทางนั้น ไก่บ่สะนะ ฮะ แม่นบ่หำ ไก่บ่ โอ้ย ต้อมขึ้นมานะแม่ ไปน้ำมันไหลไปเฮ็ดหยังน่ะ
มันลงอยู่
เอาตีนนั่นต้อมขึ้นมา ขี้งัวนะใส่บาตรนี่เนาะ จักผูกงัวบ่อนใดอยู่ลุ่มพู้น น้องมอส หดหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หดหน่อไม้ให้อาว สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ไก่ได้นี่นะหำ ป๊าดโตพี่น้อง พู้นมันมาสาด <laughs> อีพวกไก่ พวกผีดิบมึง ฮอยหยังจกนี่ หึ เบิ่ง หมานี่หว่า <laughs> นี่นะ เออ เฮ็ดไว้ดีๆก็บ่ดีดอกพี่น้องเอ้ย ต้อมก่อนฮะ เบิ่ง ไปป้องก่อน เอามา น้ำมา มันบ่ได้ดอกแนวนี้นะ น้ำไหลออกเบิด ป้องขึ้นมา อันนี้กอหน่อไม้ไล่ ปลูกใกล้โพด เอี้ยง บ่เอาตีนน่ะ กวดกวดกวดขึ้นมา บ่ให้น้ำไหลออก เออ เอี้ยง อย่าเสนอ กับกล้วยกับขี้อะไรวะ หือ กับกล้วยกับขี้อะไร มึงนี่ ไล่จิกกันอีกเลย เขี่ยมันโลด <laughs> เขี่ยมัน เออ เขี่ยมัน มันก็ย้านเองดอก คันถืกตีนแล้วฮู้จัก <laughs> ถืกตีน ถืกตีนแล้วฮู้จักไวคัก ยามเช้าๆ พี่น้องจ๋า กับกล้วย กับกล้วย กับ ป้าด สงสัยไก่สิมาสายอยู่มื้อนี้นะ เอาขี้ เออ ถ้าแม่ว่าเอาขี้งัวไปใส่เด้อแล้ววะ เดี๋ยวสิเอาขี้งัวมาใส่พี่น้อง ให้หน่อมันออกเนาะ พอได้เก็บกิน เก็บว่าซั่น เอ้า มันง่ายปานนั้นติ เออ เก็บหั้นแหละ เอามีดมาปาดเอา ปาดเอาเลย สิยากหยัง หักเอา หักเอาโลด พอแล้วตัวนั้นน่ะ มาพี้ มันสุ่มแล้ว บ่จักหมาจักไก่มาขวัด กับกล้วย กับกล้วย กับปลา บรรยากาศหมอกลงยามเช้าพี่น้อง เอ้า เอี้ยงกะย่างไปห่างๆกันดอกกะเฮ้ย ย่างข้างๆกันแน่ โอ้ย ย่างมาทางหน้า เวลาเฮาก้าวขาแล้วเฮาสิเหยียบคอเธอ เธอก็ฮ้องแอ้วไปละบัด <laughs> ทางนี้ก็พอทางนี้ <coughs> แอ้ว แอ้ว กับกล้วยกับปลา กับกล้วย กับปลา ก็วันที่ 22 มีคนรอมาเลย วันที่ 1 มีนาค่ะ รอเด้อพี่น้อง ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวสิให้ลูกสาวเรียกองค์ลงหลายๆองค์งวดนี้ เอ้า นี่มันตัวอะไรนี่ หือ หมาน้อยบ่ สกิ สกิ <laughs> เอ้ย เตรียมสิจิกเด้อ ตัวดำนี่ จิกตีน ตอนซื้อมาแรกๆนะ หลายคนบอกว่าอย่าปล่อยตามธรรมชาติเด้อ แบบว่าย่านไก่อันธรรมชาติเฮา ย่านไก่ธรรมชาติเฮาเซิงมันว่าซั่น บ่ พี่น้องเอ้ย มันบ่เซิง มีแต่บักนี่แหละสิไปหาเซิงเขานี่ นี่ นี่ หือ จากขาวๆกลายเป็นดำสกปรกไปเลยบ่ <laughs> มามื้อแรกขาวๆ ซักก็อาบน้ำให้นะ สะระแหน่อีแม่คืองามแท้ ว่าให้อยู่ห่างๆกันแน่ ย่างข้างๆ โอ้ย อย่าลืมกกหมากมี่เอาเด้อ หดหลายๆโลด ต้นใหญ่นะ กกหมากมี่ วนไปหดอีก เปิดแฮงๆ บ่ เปิดส่ำนี้มันก็บ่ดังดอก ถ้าเปิดแฮงเกินมันดังแล้วก็ผ่อนน้ำลง ลูกข่อยหกโต เขาได้จั่งไปสาดขี้ดินใส่น้ำมันนะลูก โง่ โอ้ย ซุมเจ้านี่เนาะ มาซ่างเฮ็ด อ้าย ดึงหยังกันอันนั้นนะ จ่องกันอหลีหลอ อีน้อย เบิ่ง มึงดูเอา เอา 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 มึงดูดึงกันนะ มันบ่ได้ดึงอาหารได้พี่น้องเอ้ย มันดึงคอกันผู้ใด แม่กับป้าเลย บ่ได้หยังวะ น่ะ ดึงคอ <laughs> เออ ได้เขียด หยุด พู้น จ่องกันนะ หมากนาวก็หดนำเด้อ เวียนเข้าไปหาจิกเขาได้อันนั้นนะ บ่แม่นหยังได๋ นางงาม เอาหมากหุ่งน้อยคือเกาะ คือหล่นลงไปในหั้นวะ อีหยัง ผักกาดกองนะ ผักกาดกองก็หด ต้นแป้งนัว เจ๊อำมาลากากีเอามาปลูก เอามาปลูกตั้งแต่อีพ่อป่วย ซิลกี้น้อย หกโต <coughs> ขอบใจพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แม่ ตกลงไก่เจ้าน่ะบ่เห็นจักโตเกาะ โตหนึ่ง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย